สวัสดีค่ะป้าเต้จะพามาทำนายทายทักตามทักษาวันเกิดบ้างนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเกิดแต่มีวันเกิดเช่น เกิดวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์อย่างนี้เป็นต้นจะทำนายอย่างไรดีนะคะ ตามทักษะนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันตามทักษะของคนเกิดวันอาทิตย์กันเลยนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์จะมีดาวอาทิตย์เป็นบริวาร คำว่าบริวารนี้ก็คือเพื่อนรักหรือบริวารที่รักใคร่ ถ้าเกิดว่า เป็นมิตรสหายนี่ให้เราไปดูที่สหัสชาตามดวงนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ จะมีบริวารหรือคนรอบข้าง จะมีบริวารที่น่ารัก เกรงอกเกรงใจเจ้าชะตาจะมีเพื่อนหรือ เพื่อนที่รักเป็นคนที่มีเกียรติมีระดับสูงนั่นเอง มีดาวจันทร์เป็นอายุสุขภาพของเจ้าชะตาจะไม่แน่นอน มักจะมีโรคภัยไข้เจ็บตามฤดูกาลบ้างไม่มากนะคะ อารมณ์ของเจ้าชะตาก็มักจะเปลี่ยนแปลไปได้ง่ายๆนะคะ เป็นคนอารมณ์ไม่คงที่นั่นเองนะคะ แล้วก็มีดาวอังคารเป็นเดช มักจะมีอำนาจมีบารมี มักจะมีคนเกรงอกเกรงใจ เป็นคนที่น่าเกรงขาม ชอบแสวงหาอำนาจบารมีให้ตัวเอง มีดาวพุธเป็นศรี ดาวพุธเป็นดาวโรเล เป็นดาวที่ไม่แน่นอนนะคะ แต่ว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้น เมื่อให้ไปเจรจาพาทีเรื่องใดๆแล้ว มักจะสำเร็จเพราะว่ามีดาวพุธเป็นศรีนั่นเอง พุธนี้เขาเอาไว้ดูในเรื่องของการเจรจาการติดต่อ การสื่อสารนั่นเองนะคะ เมื่อมีดาวพุธเป็นศรีจึงถือได้ว่าเป็นนักเจรจาชั้นเยี่ยม เมื่อไปติดต่อเรื่องใดๆเนี่ยใช้ไหว้วานคนวันอาทิตย์นี่รับรองสำเร็จนะคะ มีดาวเสาร์เป็นมูลละ มูลละแปลว่าทรัพย์สิน แปลว่ามรดก แปลว่าสมบัติก็ได้นะคะ เป็นคนที่ชอบเก็บชอบสะสมของเก่าๆ มีความประหยัด มีความมัธยัสถ์เก่งมากๆนะคะ เป็นคนที่อดออมเก่ง จะถือว่าเป็นคนที่เก็บเงินเก่งนั่นเองนะคะ มีดาวพฤหัสเป็นอุตสาหะ อุตสาหะแปลว่างาน แปลว่าความเพียร แปลว่าความพยายาม ดังนั้นเมื่อดาวพฤหัสเป็นอุตสาหะ เจ้าชะตาจึงมีปัญญา มีความขยัน มีความสำเร็จเพราะปัญญาของตัวเอง มีความเพียร ความพยายาม หรือทำอะไรสำเร็จได้เพราะว่ามีปัญญาดีนั่นเองนะคะ มีดาวราหูเป็นมนตรี มนตรีแปลว่าผู้อุปถัมภ์ แปลว่าผู้ใหญ่ หรือเป็นผู้สนับสนุน หรือถ้าเรา ทำการค้าก็แปลว่าลูกค้าก็ได้นะคะ มักจะมีผู้อุปถัมภ์หรือมีผู้ใหญ่ที่มีอำนาจ มักได้เกี่ยวข้องกับคนที่มีอุปนิสัยออกไปในทางผู้มีอำนาจ ในทางนักการเมืองท้องถิ่น ในทางนักเลง หรือได้คนอุปถัมภ์ค้ำชูที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องข้องแวะกับคนที่มีประวัติไปในทางที่ไม่ดีก็ได้นะคะ แล้วก็คนเกิดวันอาทิตย์จะมีดาวศุกร์เป็นกาลกินี กาลกินีก็แปลว่าอุปสรรคศัตรูหรือเรื่องที่ทำให้เดือดร้อนนั่นเอง ก็สำหรับคนวันอาทิตย์จึงถือว่าเป็นคนที่มีความรักที่ด้อยกว่าคนอื่นเขาอยู่เหมือนกัน ให้ระมัดระวังเรื่องของความรักที่อาจจะผิดหวังได้ง่าย มักจะเป็นคนที่มีอาภัพรักบางทีก็ เป็นรักที่ไม่ได้ดั่งใจ บางทีความรักเป็นพิษมากๆ ก็อาจจะกลายเป็นคนเจ้าชู้ไปเลยก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ป้าเต้ก็มาแนวสั้นๆแบบนี้ ความแม่นยำก็อยู่ประมาณ 30-40% นะคะ ถ้าใครอยากจะดูดวงให้แม่นยำต้องมีวันเดือนปีเกิดและ เวลาเกิดนะคะ